BMW X ห้า xDrive สามจุดศูนย์ ดี M Sport Package อาร์ เอช ดี ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เพียง หกหมื่น เท่านั้น รถใหม่มือเดียวอีกด้วยนะ รถประกอบนอกเป็นรุ่นท็อปที่สุด เครื่องดีเซลรุ่นใหม่ Twin Power Turbo สามพัน ซีซี สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า มาพร้อมเกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด รถมีระบบ X-Drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time ล้อแม็ก M Sport ขอบ ยี่สิบ ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อม สภาพใหม่มากๆ ผ่านการตรวจสอบจาก Google Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เรารับประกันหลังการขายอีก สอง ปีเต็ม ย้ำอีกครั้ง ราคาเพียง สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มองภาพรอบคัน รถสวย ราคาก็ตอบโจทย์ พลาดแล้ว หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ โยรัชดา ที่หนึ่ง เรื่องรถมือสอง